เรื่องนี้ค่ะที่นครราชสีมาเป็นเหตุการณ์ที่คนร้ายก่อเหตุต้องใช้คำว่าโหดเหี้ยมจริงๆไปก่อเหตุนะคะฆ่า2ศพด้วยกันศพแรกค่ะไปเอามีดแทงเด็กผู้หญิงอายุ14 แล้วต้องใช้คำว่ากระหน่ำแทงเพราะแทงเข้าไป23แผล
อืม
อีก6ชั่วโมงถัดมาไปฆ่าอดีตภรรยาก็กระหน่ำแทงไปอีก20แผล
โอ้โห
จับตัวได้แล้วแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะคือยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าสาเหตุที่ก่อเหตุเนี้ยคืออะไร
อา
แล้วดูพฤติกรรมการก่อเหตุของเขานะคะคนก่อเหตุชื่อว่านายสุขสันต์ลังสูงเนินอายุ46เป็นชาวอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา คนนี้ค่ะนี่คือคนก่อเหตุค่ะเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นประมาณ 2:00 นค่ะในพื้นที่หมู่4นี่นะคะ ตำบลโพกลางอำเภอเมืองนครราชสีมาตอน 2:00 นเนี่ยไปแทงเด็กผู้หญิงอายุ14 สภาพศพคือนอนหงายใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาลไม่ใส่เสื้อ
ครับ
ถูกแทงใน23แผลแล้วก็มีมีดปลายแหลมยาวประมาณ9นิ้วเปื้อนเลือดตกอยู่ ญาติผู้เสียชีวิตบอกว่าคนร้ายก็คือนายสุขสันต์คนนี้ก่อนเกิดเหตุนายสุขสันต์มาที่บ้านมาคุยปัญหาส่วนตัวแล้วก็ทะเลาะกันนายสุขสันต์ก็ชักมีดไล่แทงเลยคือเด็กพยายามวิ่งหนีเข้าไปในบ้านเรียกคนในบ้านให้ช่วยญาติก็วิ่งออกมาแย่งมีดพยายามจะช่วยแต่สู้แรงของตัวนายสุขสันต์คนก่อเหตุไม่ไหวสุดท้ายนายสุขสันต์ฉุดกระชากตัวเด็กค่ะฉีกเสื้อเด็กจนขาดกระหน่ำแทงไป23แผลคุณผู้ชม แล้วก็ขโมยรถจักรยานยนต์ Honda PCX สีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นรถจักรยานยนต์ของญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็หนีไปเลยตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมารู้ว่าคนร้าย ชอบพออยู่กับผู้เสียชีวิต คาดว่าปมเหตุน่าจะเป็นเรื่องของความหึงหวงเนี่ยนะคะ ช่วง 8:30 น.ค่ะตำรวจสภ.เทพารักษ์ จังหวัดนครราชสีมาได้รับแจ้งนะคะ ว่าบนถนนสาธารณะท้ายหมู่บ้านวังยายทองหมู่ 1ตำบลวังยายทองอำเภอเทพารักษ์ ไปเจอรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสีเหลืองดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนจอดอยู่ริมถนนห่างจากรถไปประมาณ2เมตรก็มีกองเลือด1กองใกล้ๆกันมีมีดปลายแหลมยาวประมาณ9นิ้ว2เล่มสภาพคือมีดโค้งงอแล้วอะค่ะแล้วก็มีหมวกไหมพรม1ใบ ตรงจุดเนี้ย พบนางสาววิภาพักมีชำนาญอายุ30ปีอยู่บ้านเลขที่368หมู่5อำเภอเทพารักษ์เนี่ยแหละค่ะถูกแทง20กว่าแผล ญาตินำส่งโรงพยาบาลไม่ทันเสียชีวิตนะคะเนี่ยค่ะ2ศพ
อืม
จากการสอบสวนค่ะก็คือขณะที่ นางสาววิภาพักเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้าน กำลังจะไปบ้านญาติไปขอใช้อินเทอร์เน็ตทำงานหน่อยมาถึงจุดเกิดเหตุไปเจอนายสุขสันต์ อดีตสามี ขี่รถมาเอาเท้าถีบรถจักรยานยนต์ของนางวิภาพักษ์ แล้วนายสุขสันต์ก็เอามีดที่พกมากระหน่ำแทง แล้วก็ขี่รถของผู้ตายหนีไปค่ะ อดีตกำนันตำบลวังยายทองในเที่ยงจิตกระโทกอายุ65ปีเล่าให้ฟังว่า มีคนเห็นเหตุการณ์ค่ะ คือหลานชายของในเที่ยงเห็นเหตุการณ์แล้วคนร้ายชักมีดขู่บอกว่าไม่ให้ยุ่ง
ไอ้นั่นน่ะปล่อยงัวมาเห็นเขากำลัง ปล้ำกันอยู่จริงๆเลยไอ้ทิ้งน่ะวิ่งไปเกือบถึงนะ ทีนี้ไอ้นี่จะเอามีดคมแทงไอ้ทิ้งไอ้ทิ้งวิ่ง ทีนี้ไอ้มนก็โทรมาหาผมกำนันมาเถอะมาเถอะ
พี่เขยของผู้เสียชีวิตค่ะนายบุญยิ่งจิตโคตรกรวกอายุ47ปีบอกกับทีมข่าวของเราว่าตัวผู้ตายอยู่กินกันฉันสามีภรรยากับนายสุขสันต์มีลูกชายด้วยกันคนหนึ่งอายุแค่3ขวบนายสุขสันต์เป็นคนขี้เกียจไม่ชอบทำงานไม่ค่อยอยู่ติดบ้านชอบกลับไปบ้านที่อำเภอเมือง 2-3 เดือนแล้วก็กลับมาหาผู้ตาย 2-3 เดือนไปไปมาๆแบบนี้ค่ะจนผู้ตายบอกเลิกแล้วก็ไล่ออกจากบ้านไป2ปีกว่าแล้วนะคะผู้ตายเองก็มีสามีใหม่เป็นนักวาดภาพขายทางอินเทอร์เน็ต ก็เลยไม่คาดคิดค่ะว่าทำไมอยู่ดีนายสุขสันต์ถึงกลับมาก่อเหตุแทงอดีตภรรยาอย่างโหดเหี้ยมแบบนี้แล้วก็เพิ่งรู้มาว่าก่อนฆ่าน้องสาวตัวเองเนี่ยนะนางสาววิภาพักษ์เนี่ยนะ ก็ไปฆ่าเด็กอายุ14ปีมาแล้วเด็กผู้หญิง
อืม
ตำรวจสภ.เมืองนครราชสีมากำลังไล่ล่าตัวนายสุขสันต์นะคะ ซึ่งระยะทางจากจุดแรกไปจุดที่2ระหว่างที่เกิดเหตุที่แรกกับเหตุที่2เนี่ยนะ
ครับ
90กิโล
โอ้โห
ก็ไล่ล่าตัวนะสุดท้ายเนี่ยช่วงเย็นค่ะประมาณสัก 6 โมงเย็นตำรวจสายสืบสภ.เมืองนครราชสีมาร่วมกับตำรวจชุดสายสืบสภ.เทพารักษ์และสภ.ด่านขุนทด
ครับ
จับตัวนายสุขสันต์ได้แล้วนะคะ
นี่ฮะ
นี่ค่ะไปจับได้ที่กระท่อมกลางไร่ ที่หมู่2อำเภอด่านขุนทด แล้วก็มีรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีแดงดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเป็นของอดีตภรรยาผู้เสียชีวิตอะค่ะ ผู้ที่ถูกแทงคนที่2อะ
อืม
เนี่ยไม่มีการต่อสู้อะไรกับเจ้าหน้าที่นะคะตอนจับก็ไม่มีอาวุธติดตัวด้วย
ครับ
มียาคาดว่าเป็นยาพิษค่ะเหมือนกับ เตรียมที่จะกินยาพิษฆ่าตัวตายหนีความผิดอ่ะ
อืม
ก็ต้องนำตัวไปสอบสวนที่สภ.เมืองนครราชสีมาเพิ่มเติมนะคะ
โอ้โห
ตอนนี้ก็เลยยังไม่รู้ว่าทำไมถึงก่อเหตุแบบนี้อ่ะยังไม่ได้บอกตำรวจเลยว่าทำไมไปคลุ้มคลั่งฆ่าถึง2ศพอ่ะ
ก็ต้องรอการสอบสวนสอบปากคำขยายผลต่อนะแต่ว่าโหดเหี้ยมเหลือเกิน
นะคะ จริงค่ะ
ครับ